และวันนี้เราอยู่กันกับ Deadcam เวอร์ชัน demo เมื่อวัยรุ่นล่าท้าผี กลับกลายเป็นฝ่ายถูกล่าซะเอง โอ้แล้วผีมันไลฟ์สดให้เราดูด้วย สุดเกมนี้ โอ้โหจะกำลังจะขึ้นบันไดนี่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 โอ้โหกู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 ไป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 เลยแอบไหนได้แอบไหนได้แอบไหนได้ โอ้โหเปิดเกมมาแบบร่าเริงแจ่มใสนะครับ ไม่บอกไม่รู้เลยว่าเกมผี เอาละครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันที่ 14 October เวลา 5:18 น.แก๊งวัยรุ่นสร้างตัวของเรากำลังนั่งอยู่บนรถ กลุ่มวัยรุ่นล่าท้าผี 3 คนเดินทางมากกว่า 240 ไมล์ไปยังบ้านร้างแห่งหนึ่ง เพื่อถ่ายรายการล่าท้าผีของพวกเขา โอ้ เป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่า เอาละครับจอดรถแล้ว ปีน ปึ๊บ เรานั่งอยู่ที่เบาะหลังนะครับ เอาล่ะที่เหลือพวกเราต้องเดินเข้าไปนะเพื่อน มันจะมีถนนลูกรังที่พาไปที่บ้านหลังนั้นเฮ้ยมาโก้ส่งเครื่องดื่มชูกำลังให้ฉันหน่อยสิ เอ๊ะฉันกินหมดไปแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย ฟ้าร้องเชียวดูเหมือนพายุกำลังจะมา ท่าทางจะเป็นแบบนั้นนะเพื่อนพวกเราต้องรีบขนของเข้าบ้านแล้วก่อนที่อุปกรณ์เราจะเปียก งั้นก็มาลุยกันเลยโอ้พวกเรายังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยนี่นาแต่ว่ามาลุยกันเถอะ แล้วพวกเราต้องขังตัวเองอยู่ในบ้านร้างแบบนั้นจริงๆเหรอ เฮ้ย ฉันลงทุนกู้เงินไปเยอะเลยนะเพื่อโชว์นี้นี่ก็ผ่านมา6 episode แล้วแล้วพวกเรายังถ่ายอะไรแจมๆไม่ได้เลย ถ้าหากคืนนี้ไม่ได้ footage เด็ดๆแล้วก็ฉันล้มละลายแน่โอ้แล้วกู้เงินมาทำรายการผีซะด้วยไอ้หนุ่มนี่ เอาล่ะรีบขนของเข้าไปในบ้านแล้วก็ถ่ายสุดยอด episode ที่มันเจ๋งโคตรๆของรายการล่าท้าผีของเราออกมาเข้าใจไหม โอเคได้เลยเพื่อน ว้าวเดี๋ยวได้เจอของเด็ดแน่บอกเลย 15 October ที่บ้าน เวลา 02:40 น.นะครับ เสียงร้องไห้ หลอนจัด เฮ้ย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่หลอนมากนะครับเสียงตอนนี้ โอ้แล้วมันโผล่มากลางเกมแบบนี้เลยหรือเปล่าครับ มุมขวาล่างเหมือนจะมีกล้องแต่ว่าไม่มีสัญญาณ ตรงนี้มีไฟฉายอยู่นะครับ กด F เพื่อเปิดปิดไฟฉายได้ โอเค และตรงนั้นก็มีวิทยุวางอยู่ นายยังไม่ตายเลยเพื่อนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย โอเคโอเค มาโก้อยู่ๆเธอก็เปลี่ยนไป มาโก้คือคนที่นั่งอยู่ข้างๆคนขับตอนแรกนะครับแต่เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นผู้หญิง <laughs> เฮ้ยเปลี่ยนไปยังไงวะเพื่อน ฉันไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆเธอก็ดูบ้าไปเลยอะ แล้วนายอยู่ไหนเนี่ยฉันขังนายไว้ข้างใน จุดจุดจุด ส่วนฉันน่ะอยู่ที่อื่นไกลมากๆ จุดจุดจุด ฉันคิดว่านายตายไปแล้วก็เลยเอาแผ่นไม้เนี่ยมาปิดประตูหน้าบ้านเอาไว้ตอกตะปูขังซะแน่นหนาเลยเพื่อไม่ให้เธอออกมา ยายนั่นน่ะเสียสติไปแล้วและพยายามฆ่าพวกเราทั้งคู่และฉันคิดว่าแกไม่รอดแล้วน่ะ โอ้ยเพื่อนเลวขังเราไว้กับผี ฉันคงใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยล่ะกว่าจะกลับไปหานายได้ ว้าวสุดยอดมากเลยเพื่อน นายต้องหาทางออกจากที่นั่นผ่านทางห้องน้ำมันมีหน้าต่างอยู่นั่นเป็นทางออกเดียวคือจะบอกว่าหน้าต่างอื่นพี่ก็ปิดหมดแล้วเลยครับโอ้ แต่ว่าห้องน้ำถูกปิดไว้อย่างแน่นหนา นายต้องหาทางเปิดประตูห้องน้ำให้ได้หน้าต่างตรงนั้นเป็นทางออกเดียวของนาย ฉันไม่ทิ้งนายแน่นอนเพื่อนฉันจะกลับไปหานายเพราะฉะนั้นนายต้องเอาตัวรอดเองแล้วออกจากที่นั่นก่อนที่มันจะสายเกินไป โอเค ถ้าหากเธอเจอนายเข้าแล้วก็นายสามารถซ่อนได้นะ มันมีที่ซ่อนมากมายอยู่ในบ้านนี้และก็ห้ามส่งเสียงดังเด็ดขาด ห้ามส่งเสียงหมายถึงเกมนี้มันตรวจไมค์หรือเปล่าครับ ไม่นะ ถ้าหากนายยังพกจอภาพอยู่แล้วก็นายสามารถดูกล้องสดๆของเธอได้แต่ว่าชั้นใต้ดินน่ะไม่มีสัญญาณ เฮ้ยจะว่าไปคืนนี้ได้ footage โคตรแจ่มเลยว่ะเฮ้ยมันแบบ โอ้ช่างหัว footage เถอะเพื่อนคนจะเป็นจะตายอยู่แล้วฉันต้องรีบออกจากที่นี่โอ้ยเพื่อนเร็ว เพื่อนมันต้องเหลี่ยมเราแน่เลยผมว่ามันกลัวรายการเจ๊งไงก็เลยสร้างสถานการณ์ขังเราไว้กับผีแล้วถ่าย footage โอ้ เราต้องออกจากที่นี่โอ้และทางตรงนี้ก็โดนปิด ผมงัดแผ่นไม้ออกก่อนได้ไหม ค่อยยังชั่วที่มีเวทมนต์นะครับแผ่นไม้ลอยเองได้ เอาละ มาดูกัน จากที่ผมเห็นคือเกมค่อน มันเชื่อมต่อสัญญาณแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ หลอนจัดอะกด control จะทำให้เสียงเบาโอเค ไม่มีเสียงตอนเดินนะครับ ตอนนี้ผมแอบขึ้นมาชั้น2โอ้โหแล้วมันมีกล้องของฆาตกรให้เราดูตลอดเวลา เอ๊ะมันรู้ว่าเรามาเหรอมันมีที่ตรวจจับการเคลื่อนไหวแอบ โอ้ ใช่ไหมมันคือสัญญาณตรวจจับการเคลื่อนไหวป่ะ โอ้แล้วเขาขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับเขารู้ มันคือเกมที่เราต้อง stealth ออกจากบ้านให้ได้สินะ แต่ว่าน่าจะต้องหาของด้วยนะครับ และมีการส่งเสียง เพิ่มความสยองซะด้วย สรุปคือเพื่อนของเราน่าจะถูกผีหรือปีศาจสักอย่างสิงแน่ๆเลยครับ อยู่ๆก็เปลี่ยนไป และเกมไม่เล่าด้วยนะว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผมไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะเป็น demo หรือเปล่าเกมเลยโยนเราเข้ามากลางเกมเลยหรือว่า เกมตั้งใจเล่าแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมว่าโดยรวมเกมดูน่าสนใจ แล้วมันเดินวนอยู่ที่เดิมผมจะออกได้ตอนไหนครับเนี่ย โอ้ยังเร็ว โอเค เราน่าจะออกมาได้ ไปกัน ผมจะพยายามหมอบไม่ให้มีเสียงดัง แต่ว่าไอ้เครื่องตรวจจับการเคลื่อนไหวมันอยู่ตรงไหนอะ ผมไม่เห็นเลยนะ มันคือเครื่องแดงๆเหรอครับ โอ้โหแล้วเสียงน่ากลัวมาก ผม เดินผ่านตรงนี้ได้ไหม ได้แล้ว โอเค อันนี้คือห้องน้ำที่ถูกปิด ต้องมีค้อนกับกุญแจ ใช้สองอย่างเลยนะครับ โอ้โห เกมโคตรเร็ว มันเหมือนเกมที่เราต้องดูสองจอเลยอะยากเหมือนกันนะ ผมต้องคอยดูด้วยว่าเขาอยู่ไหนกันแน่ อ่ะ เริ่มค้นของกันนะครับ เผื่อมีของใช้กันได้ เขาจะไม่ได้ยินเสียงผมใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่เจออะไรเลยสุดยอดชีวิตเรา ชีวิตทั้งชีวิต เกลือทั้งหมด นี่เปิดซ้ายเปิดขวา เปิดลิ้นชักข้างบน ยืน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  มันไม่ยืนอ่ะ เอ้า เรียบร้อย มาไงก่อน เมื่อกี้ผมตกใจมากอยู่มันโผล่มาได้ไงครับเนี่ย เมื่อกี้คือไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ อยู่ๆมาโก้ก็มาจากไหนไม่รู้ เอาเป็นว่าผมลองค้นห้องใต้ดินก่อนเผื่อมีของ แต่ก็ไม่น่ามีหรือเปล่า ถ้ามีของห้องใต้ดินเกมมันจะง่ายเกินไปผมว่า เอาล่ะ เราจะต้องค่อยๆค้นบ้าน เริ่มจากชั้นแรกนะครับ เขาเชื่อมต่อสัญญาณแล้ว เราไปตามหาของกันก่อนเลย มาโก้ยิ้มมาแต่ไกลเลย น่ากลัวจัด เริ่มห้องไหนวะเนี่ยมาโก้ ผมย่องอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เปิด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 ค้นตู้ ไม่เจอ ตอนนี้ rate การค้นตู้ของผมคือ 0% นะครับ ไม่เคยเจออะไรเลย ให้ตายเถิด มันน่ากลัวมากเกมบ้านี่ เอาเร็วเรามาดูห้อง น้ำวิ่งวิ่งโอ้เรียบร้อย โอ้สองศพอย่างรวดเร็ว ปึ๊บไม่เจอ มันกดปุ่มอะไรยืนอ่ะมันไม่ยืนให้ผมครับ โอเคกด control อีกรอบยืนแล้ว แต่เมื่อกี้ผมก็กดแล้วมันไม่ยืนนะ อยู่ทางนั้นเหรอ ไม่นะ เราต้องปิดไฟไหมเวลาอยู่ที่มืดมาโก้จะได้ไม่เห็นมาโก้ตาบอดในความมืดแน่ๆโอ้แล้วผมรู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้จากกล้องทางขวาแล้ว น่าจะอยู่ห้องข้างล่างเหมือนกัน โอ้โอ้โอ้กลัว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  โอ้ไรเกมเร็วนี่ปิดหน้าต่างทุกที่เลยนะครับ หลอนเกินมาโก้อะ เพื่อนๆว่ามาโก้อยู่นั่น เขาเห็นเราจากไฟหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ผมเลยปิดไฟก่อน ลองทดสอบด้วยการฉายไฟ จุ๊บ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  มา เรียบร้อย ทดสอบด้วยการฉายไฟไปแล้วโอ้ โอ้เอาตรงๆนะผมไม่เห็นว่าผมจะรอดจากเกมบ้านี่ได้ยังไงเลยครับโอ้ตอนนี้คือผมกลัวมากผมจะค่อยๆย่องแล้วก็ค้นทีละที่แล้วกันนะครับปิดไฟด้วย เพื่อความปลอดภัยของเราอุ้ย อ๋อตรงนี้ซ่อนได้ <laughs> แล้วมาโก้มันยิ้มให้ผมแบบ ผม นี่เป็นเกมที่ผมบอกได้เลยว่าเวอร์ชั่นเต็มผมไม่กล้าเล่นน่ากลัวเกินโอ้แล้วมันเพิ่งเดินผ่านบันไดมาบันไดอยู่ตรงนี้แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ แล้วเสียงใกล้มากผมไม่เอาก้าวออกจากตู้เลยตอนนี้ ใกล้แบบใกล้จริงนะครับ ขอเดินผ่านตู้สักรอบหนึ่งได้ไหมเราจะได้ช็อตเด็ดมาลงเป็นคลิป มาจริงเปล่าว่า มาจริงแต่เห็นไม่ชัดอย่างที่คิด <laughs> เขาไม่เห็นเราได้ไงว่าตู้ก็เป็นตู้กระจก อุ้ยโอ้เดินกลับมาทางเก่าด้วยขาบิดขาบิด เหมือนรู้ยืนพอยขาโชว์อยู่นะตรงหน้า ไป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  โอ้เขาไม่ขึ้นข้างบนว่ะ แต่เขาเดินตรงไปทางนั้นนะครับมันเป็นเหมือนห้องหนังสือ โอเคเราสำรวจแมปด้วยการใช้ผีได้ <laughs> นี่มัน mechanic ใหม่ของเกม อย่างน้อยผมก็รู้ว่าห้องตรงนั้นเป็นห้องหนังสือนะครับ ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ หวีนึกว่ากุญแจโอ้โหเกือบดีใจแล้ว ไม่เจอของเลยเลยครับ เขาลงมาข้างล่างแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แย่เสียงดังวิ่งวิ่ง กลัวกลัว เกมแม่งมีกับดักด้วยเว้ยเดินเดินอยู่ไม้ล้มโอ้ ผมว่า stealth อะเสียเวลาไม่ work เว้ยหมดเวลา stealth แล้วผมจะเดินค้นของแบบหน้าด้านถ้าเจอก็วิ่งหนีเอาเพื่อนๆว่าเป็นไปได้ไหมครับ <sighs> คือของมันมีให้ค้นเยอะมากถ้าเปิดมาไม่เคยเจออะไรเลยเว้ยเพราะงั้น เราต้องหน้าด้านเข้าไว้ค้นเลยอย่าไปกลัวปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมไม่มีอะไรไม่มีใครมาแกล้งเรา เขาอยู่ข้างล่างปะ งั้นเราค้นข้างบนเราหน้าด้าน ปึ๊บ ห้องนี้ อ้าวเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดัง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  เขาขึ้นมาข้างบนนี่ผมจุกได้ไหมผมสงสัยอยู่นะ เข้าตู้ก่อนแล้วกันเฮ้ยจุ๊บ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  มาโก้อยู่ข้างบนเราลงล่างเราหน้าด้านพอโอเค ผมเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับตอนนี้ใช้วิธีการเดินสำรวจไปเลยแบบ อะไรวะเนี่ยมันดังบ่อยเกินไปไล่สัญญาณตึ๊ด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 เนี่ย โอเคผมไปทางนี้ โอ้โหจะกำลังจะขึ้นบันไดนี่โอ้โหกูไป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 แอบไหนได้แอบไหนได้แอบไหนได้ ตู้อยู่นั่นตู้อยู่นั่นตู้อยู่นั่น โอเค เอ๊ะแต่เขาไม่ตามมาหรือเปล่าครับ ผมทำได้ผมทำได้ อันนี้ห้องนอนลูกสาวนะครับมีลูกชายลูกสาวในบ้านบ้านนี้กว้างพอสมควรนะ ว้าว โอ้ยมีขวดไม่โดนด้วยเหรอผีเอ๊ะ อ้าว เอ๊ะเรารอดครับเรารอด เราเนื้อ เอ้าแล้วโดนได้ไงโอ้อุตส่าห์กำลังจะแอบในตู้ งงเกม ว้าว ที่แอบอยู่เลยที่แอบอยู่เลยที่แอบอยู่ติดตันเอาฮิวรอดเหรอโอ้งง โอ้ดังบ่อยแล้ว จูเป็นหนังอินเดียเลย โอ้แต่ผีเกมนี้มันตาเซ่อกว่าที่คิดนะครับโอ้ อันนาหาไม่เจอละสิเดี๋ยว อันนี้คือหาไม่เจอแน่นะมัน ดูเหมือนจะเห็นกันเลยครับ ยังอีกอันนี้ใกล้ไปแล้วนะเฮ้ย ไปหาโอ้แล้วอันนี้คือแคมป์หน้าตู้เหมือนจะรู้ อ่ะตึ๊ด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 โดนสัญญาณตัวเอง ไอ้เครื่องตรวจจับการเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นอุปกรณ์ล่าท้าผีที่พวกเราเอามาแปะเองหรือเปล่า หมายถึงพวกตัวละครหลักนะครับ เอาละเขาลงไปชั้นล่างแล้วได้เวลาที่เราจะสำรวจชั้นบนกัน แบบเริงร่า ก็ดังบ่อยดีนะ ผมชอบ อุ๊ยหนู อันนี้เป็นห้องนอนเหรอ เฮ้มีรูอยู่ด้วยเหรอ คืออะไร โอ้ เราปีนขึ้นมาบนห้องใต้หลังคานะครับมีทางออกหรือไม่ ไม่มีเอา ผมเจอ แรคคูน นี่นายมาทำอะไรในบ้านฉัน ฮะแรคคูนพูดได้อย่างนั้นเหรอ หยุดถามคำถามได้แล้วนั่นคือหน้าที่ฉัน ฉันชื่อว่ากาแบ็กส่วนเมื่อกี้คือลูกชายของฉันชื่อว่าชิกินี่นายมาทำอะไรที่นี่กันแน่ คือว่าพวกเราเข้ามาล่าท้าผีนะครับแต่ว่าเจอเรื่องแปลกๆ
ผู้หญิงบ้าคนนั้นคือเพื่อนของนายเหรอ
ใช่ครับแต่ตอนแรกเธอไม่ได้บ้าแบบนี้นะ
แต่ว่าตอนนี้เธอคลั่งไปแล้วที่บ้านนี้มันมีพลังงานบางอย่างอยู่และฉันเป็นเจ้าถิ่นฉันเห็นมันมาตลอดนั่นแหละเพื่อนของนายน่ะถูกพลังนั้นครอบงำ
ฮะ แล้วผมต้องทำยังไงต่อไปล่ะเนี่ย
ก็ช่างหัวนายสิทำอะไรก็ทำไปจะแตกตื่นพยายามหาทางหนีหรือจะตายก็เรื่องของนาย
โอ้โหคุณแลคคูนไม่อ่อนโยนเลยจุดๆ
หรือบางทีฉันอาจจะให้กุญแจห้องน้ำกับนายได้นายจะได้หนีรอดออกไปทางหน้าต่าง
ฮะเดี๋ยวนะคุณแลคคูนคุณมีกุญแจด้วยเหรอ แต่ว่าผมซ่อนตัวอยู่แบบนี้จนความช่วยเหลือมาถึงไม่ได้เหรอครับ
นี่คือบ้านของฉัน แน่นอนว่าฉันมีกุญแจ แต่ว่านายห้ามซ่อนตัวในนี้ เพราะว่านายหน้าตาเหี้ยมไปหน่อยจิกกี้ก็เลยตกใจกลัวนาย
งั้นผมขอกุญแจห้องน้ำได้ไหม
เดี๋ยวใจเย็นก่อนไอ้เสือ เพราะว่าเพื่อนของนายน่ะพยายามทำร้ายฉันฉันกับลูกชายก็เลยหาขนมมากินกันไม่ได้
จุด
และตอนนี้พวกเราหิวมากเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้กุญแจนายก็ต้องไปค้นตู้เย็นแล้วเอาของกินมาให้กับเรา
<laughs> คือผมต้องลงไปข้างล่างไปเปิดตู้เย็นสินะ ตู้เย็นมันไม่ได้เสียบปลั๊กมาเป็นปีแล้วนะครับของข้างในน่าจะเน่าหมดแล้วแต่ช่างเถอะ ผมจะเอาขนมมาให้แลกกับกุญแจ
เจ้ามนุษย์ซื่อบื้อเรื่องนั้นน่ะฉันรู้อยู่แล้วล่ะน่ะแต่ในตู้เย็นน่ะมีของว่างที่ฉันแอบเก็บเอาไว้เองต่างหากล่ะ นี่คือบ้านของฉันกฎของฉันนายต้องทำตาม เอาล่ะทีนี้ก็รีบไปเลยขอให้โชคดี
งั้นไว้เจอกันนะครับคุณแลคคูน โอ้สรุปว่าเกมมันเป็นสคริปต์นะครับเราไม่ต้องหาของทั่วทั้งบ้านขนาดนั้น ตอนแรกผมก็กลัวว่าผมจะหาของเจอไหมของมันจะสุ่มหรือเปล่าแต่ดูเหมือนจะไม่ใช่เอาล่ะแล้วผมต้องหาทางลงเอ้ย ตอนนี้มีแลคคูนน้อยจิกินะครับตัวลูกน่ารักแล้วน้องดอลลี่ได้ปะ <laughs> ขาไม่ขยับ โอเคเราน่าจะต้องกลับลงไปข้างล่าง ปึ๊บลงมาเจอเลยจะเป็นเซอร์ไพรส์ อะ เซอร์ไพรส์ในอีกรูปแบบหนึ่งเกม crash ไม่เป็นไรครับเรื่องปกติผมเล่นเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกก็ได้ <laughs> มาครับได้เวลา speedrun แต่ว่า demo มันสั้นมากเลยนะถ้าผมเข้าใจถูกก็คือ เราแค่ไปในห้องที่มีแรคคูนแล้วก็จบเลยอะไรแบบนั้นหรือเปล่า อ๋อผมต้องหาทางไปที่ถูกต้องก่อน เอาละครับ โอ้โหทางไปที่ถูกต้องนั้นไม่ง่ายเลยครับเพื่อนๆจุกจุกจุก เอาใหม่ครับ take 2ของการ speedrun เราต้องหาบันไดให้เจอ เอาบันไดอยู่นี่ไม่ยากครับเชื่อผม ขึ้นมาห้องนี้ไปเลยปึ๊บปั๊บ ผีมา <laughs> เกือบแล้ว ขึ้นแบบระทึกโอเค คุยกับคุณแลคคูนอีกรอบ มาดูกันว่ามันจะบั๊กอีกรอบไหมครับ ลง เฮ้ย รอบนี้ได้หรือเปล่า ไม่บั๊กได้เล่นต่อแล้วครับ พยายามเชื่อมต่อสัญญาณขาดหายอ้าว แล้วมันก็จบ demo อัดหน้าผม No ผมโดนหลอกให้เล่นใหม่ เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Deadcam เวอร์ชัน Demo เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเกมนี้บ้างอยากเห็นผมเล่นเกมนี้ตัวเต็มหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ไอตอนแรกที่ผมคิดว่าต้องหาของทั่วทั้งบ้านอ่ะอันนั้นคือผมสิ้นหวังมากแต่ถ้าเกมมันเล่าเรื่องโดยเป็นสคริปต์แบบนี้มี checkpoint แบบนี้ผมว่าผมน่าจะพอเล่นไหวอยู่ <laughs> ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นผมเล่นเกมนี้ตัวเต็มก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกัน และถ้าชอบผลงานก็กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ